สวัสดีค่ะ USANA มีการอัปเดตระบบสมัครสมาชิกออนไลน์ใหม่ล่าสุด วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการสมัครแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากนักธุรกิจสร้างลิงก์เพื่อแชร์ให้กับผู้มุ่งหวัง ให้นักธุรกิจเข้าระบบ USANA Hub โดยเข้าได้ทั้งจากแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ หากนักธุรกิจเข้าระบบ USANA Hub ผ่านแอปพลิเคชัน ให้เลื่อนไปด้านล่าง และคลิกที่ร้านค้า USANA หลังจากนั้นให้กดที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือและเลือก USANA Hub กดที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งและเลือกสมัครออนไลน์ หากนักธุรกิจเข้าระบบ USANA Hub ผ่านเว็บไซต์ ให้คลิกที่ไอคอนรูปคนด้านซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นระบบจะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างลิงก์สมัครสมาชิก เพื่อนำไปส่งต่อให้กับผู้มุ่งหวัง โดยสามารถเลือกได้ว่าลิงก์นี้จะเป็นการสมัครสมาชิกแบบนักธุรกิจหรือผู้บริโภค ให้นักธุรกิจเลือกศูนย์ธุรกิจและตำแหน่งการวาง ยิ่งไปกว่านั้น นักธุรกิจยังสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่อยากแนะนำให้กับผู้มุ่งหวัง โดยการสร้างลิสต์รายการโปรดไว้ หลังจากนั้นให้คลิกคัดลอก ระบบจะทำการคัดลอกลิงก์ นักธุรกิจสามารถนำลิงก์ไปส่งต่อให้กับผู้มุ่งหวังได้เลย หรือหากผู้แนะนำเป็นผู้สมัครให้ ให้นักธุรกิจคลิกที่เริ่มต้นการสมัครทางด้านล่างค่ะ สำหรับนักธุรกิจท่านใดที่ยังไม่ได้สร้างลิสต์รายการโปรดไว้ เรามาดูวิธีการสร้างลิสต์ผลิตภัณฑ์เพื่อแชร์ให้กับผู้มุ่งหวังกันค่ะ ให้นักธุรกิจกดไปที่จัดการแชร์ลิสต์ของฉัน หลังจากนั้นระบบจะนำเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างลิสต์รายการโปรดของคุณ โดยคลิกที่รายการใหม่ ให้นักธุรกิจตั้งชื่อลิสต์ที่น่าสนใจและกดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการให้อยู่ในลิสต์รายการนี้ เมื่อเลือกผลิตภัณฑ์ครบถ้วนแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้างลิสต์ค่ะ ถัดไปเรามาดูขั้นตอนเมื่อผู้สมัครใหม่กดไปที่ลิงก์ที่นักธุรกิจแชร์กันค่ะ อันดับแรกระบบจะให้เลือกประเทศที่ต้องการสมัครสมาชิก ในที่นี้ให้เลือกประเทศไทยค่ะ ระบบจะเข้าสู่หน้าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ได้รับในการร่วมเป็นนักธุรกิจกับครอบครัวยูซาน่า เมื่ออ่านสิทธิประโยชน์เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มต้นการสมัครสมาชิกกันเลย โดยให้คลิกปุ่มสมัครเลยทางด้านล่างค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนการกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกใหม่ ระบบจะแสดงข้อมูลว่าใครเป็นผู้สปอนเซอร์ของการสมัครในครั้งนี้ และยืนยันตลาดที่ต้องการสมัครอีกครั้งหนึ่ง หากข้อมูลถูกต้องให้คลิกที่ต่อไป ขั้นตอนถัดไปเป็นการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล กรอกชื่อ นามสกุล ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และเลือกเพศ ชื่อผู้ใช้ ให้ตั้งชื่อที่จำง่าย ไว้ทดแทนการจำหมายเลขสมาชิก โดยมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างน้อย 4 ตัวขึ้นไป รหัสผ่านประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไป หลังจากนั้นให้กดยืนยันว่าผู้สมัครมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ และคลิกต่อไปได้เลยค่ะ มาถึงการกรอกข้อมูลติดต่อค่ะ ให้ใส่ข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลอีเมล และหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ และคลิกต่อไป ข้อมูลเหล่านี้จะแสดงเป็นข้อมูลหลักในระบบของสมาชิกท่านนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไประบบจะทำการเพิ่มชุดคู่มือดำเนินธุรกิจให้โดยอัตโนมัติสำหรับการสมัครสมาชิกแบบนักธุรกิจให้คลิกที่ต่อไป ระบบจะให้ทำการยอมรับข้อตกลงทางกฎหมาย หลังจากอ่านเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความเพื่อเป็นการยอมรับ และลงลายมือชื่อโดยการพิมพ์ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษตามที่ระบบแสดงไว้ให้ และคลิกต่อไป ขั้นตอนนี้ระบบจะทำการสรุปข้อมูลผู้สมัครให้ หากทบทวนข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้คลิกที่ลงทะเบียนให้เสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนการกรอกข้อมูลได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และชำระเงินค่าสมัครสมาชิก ระบบจะแสดงหมายเลขสมาชิกสำหรับการสมัครครั้งนี้ โดยจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้สปอนเซอร์ได้แนะนำไว้ให้ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ระบบแนะนำไว้ให้อีกด้วย หน้าต่างนี้จะแสดงให้ผู้สมัครใหม่มองเห็นได้ตลอด 60 วันแรก เมื่อเข้าสู่ร้านค้า USANA Hub เมื่อผู้สมัครเลือกผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่ที่รถเข็นไว้ได้เลยค่ะ โดยการกดช็อปเลยตอนนี้ หลังจากเลือกผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่รูปตะกร้าสินค้าที่มุมบนขวา ในขั้นตอนนี้สามารถเลือกได้ว่าต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นคำสั่งซื้ออัตโนมัติด้วยหรือไม่ โดยคำสั่งซื้ออัตโนมัติ คือการที่ระบบจะทำการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่เลือกไว้ทุกๆ 4 สัปดาห์ หากต้องการตั้งคำสั่งซื้ออัตโนมัติ ให้ใส่เครื่องหมายถูกที่หน้าข้อความสมัครสมาชิกแล้วรับส่วนลด 10% สำหรับการสั่งซื้อในอนาคต หลังจากนั้นตรวจสอบรายการสินค้าและคลิกที่เช็คเอาท์ได้เลยค่ะ ถัดไปให้เลือกวิธีการรับสินค้าโดยคลิกที่แก้ไข 1. หากเลือกจัดส่ง สามารถเลือกได้ว่าต้องการจัดส่งตามที่อยู่ณตอนสมัคร หรือจัดส่งที่อยู่อื่นโดยคลิกที่สร้างที่อยู่ใหม่ หรือ 2. เลือกรับสินค้าด้วยตนเองที่บริษัทยูซาน่าให้คลิกที่ตัวเลือกการรับสินค้าใกล้คุณ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นจัดส่งตามที่อยู่ณตอนสมัครสมาชิกค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกต่อไป เข้าสู่วิธีการชำระเงิน สามารถเลือกได้ 2 วิธีดังนี้ 1. การชำระเงินผ่าน 2C2P โดยจะได้รับลิงก์การชำระเงินผ่านทางอีเมล หรือ 2. ชำระด้วยบัตรเครดิต Visa หรือ Mastercard ในที่นี้เราจะทำการเลือกแบบการชำระเงินผ่าน 2C2P ค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกต่อไป สำหรับขั้นตอนสุดท้าย ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการสั่งซื้อทั้งหมด และคลิกที่สั่งซื้อ เมื่อผู้สมัครชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อความชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ แอดมินขอแสดงความยินดีและต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวยูซาน่าค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินอยากให้นักธุรกิจใหม่ทุกท่าน คลิกไปที่ปุ่ม The Hub เพื่อศึกษาข้อมูลการทำธุรกิจกับยูซาน่าและหัวข้ออื่นๆที่น่าสนใจใน USANA Hub ต่อไปค่ะ หลังจากสมัครสมาชิกออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้รหัสสมาชิกของท่านสมบูรณ์ มินแนะนำให้ทำการอัปโหลดเอกสารบน USANA Hub โดยดำเนินการดังนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่ USANA Hub ให้คลิกไปที่ไอคอนรูปคนที่มุมบนขวา เลือกผู้จัดการโปรไฟล์ เอกสารที่ 1 คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมลายเซ็น จะอยู่บนหัวข้อข้อมูลส่วนตัว ให้มองหาตัวเลือกเอกสารยืนยันตัวตน และคลิกเพิ่ม เลือกบัตรประจำตัวประชาชนและกดอัปโหลดด้านหน้าของเอกสาร เอกสารที่ 2 คือข้อมูลบัญชีธนาคาร จะอยู่บนหัวข้อการชำระเงินและการจ่ายเงิน ให้คลิกที่การจ่ายเงิน กดเพิ่มบนตัวเลือกข้อมูลบัญชีธนาคาร และกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นให้ครบถ้วน หลังจากนั้นกดอัปโหลดด้านหน้าของเอกสาร เพื่ออัปโหลดหน้าบัญชีธนาคาร และบันทึก แอดมินขอแสดงความยินดีและต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวยูซาน่าค่ะ